สวัสดีค่ะ พี่น้ำจะทบทวนเนื้อหาที่จะสอบเข้าม.1 นะ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แต่ว่าทุกคนผิดมากที่สุดเลย ต่อไปห้ามผิดเนาะได้ไหมคะ อ่ะมาดูเรื่องลมบกลมทะเลค่ะ เราไม่ควรผิดเลย ลมบกและลมทะเลเกิดจากความร้อนนะคะ ซึ่งแตกต่างกันระหว่างทะเลและพื้นดิน ตามชายฝั่งในตอนเช้าและตอนบ่ายในเวลากลางวันนะนี่เราเรียนตอนป.5 ลูกจำได้ไหมคะ ฉะนั้นลมทะเลเกิดจากอะไร ลมทะเลเกิดจากเมื่ออากาศบนพื้นน้ำเป็นยังไง เย็นใช่ไหมตอนกลางวัน ตอนกลางวันพื้นน้ำจะเย็นค่ะ แต่ตอนกลางวันบนพื้นดินจะเป็นยังไง ร้อน พื้นดินจะร้อนค่ะ เมื่อพื้นดินร้อนเนี่ย อากาศจะยกตัวสูงขึ้น และ ลมเย็น ลมเย็นจากทะเลจะพัดเข้ามาหาที่ชายฝั่ง เราเรียกแบบนี้ค่ะว่า ลมทะเล ลมทะเลนี่ เวลาที่อุณหภูมิบนทะเล ยังไง พื้นแผ่นดินเจอความร้อนตอนกลางวัน อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นพัดมาแทนที่ เมื่อที่อากาศเย็นพัดมาแทนที่ เราก็จะเกิดอะไรคืออากาศเย็นบนฝั่ง สังเกตนะ เราไปทะเลตอนไหน ตอนกลางวัน ลมเย็นจากทะเลพัดเข้ามาค่ะ ฉะนั้น ลมทะเลเกิดจากทะเลในตอนกลาง วัน พัดเข้าหาฝั่งนะคะ โอเคนะจำแค่นี้ ลมบกสลับกันสลับกันยังไง ลมบกเกิดขึ้นในเวลากลาง คืน โดยที่อากาศบนพื้นน้ำมีการเก็บความร้อนและมีความร้อนลอยตัวสูงขึ้น เมื่อไหร่อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น ลม จะพัดอีกฝั่งหนึ่งจะมาแทนที่ ลมอะไรคะ ลม บกค่ะ ลมบกพัดมาแทนที่ปุ๊บ นั้นเรา เรียกลมที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน พัดจากฝั่งไปทะเลว่าลมบก โอเคไหม ดูจากภาพนะคะ ไม่ยากเลยจำให้แม่นๆแล้วเดี๋ยวจะได้ ทีนี้ลมมรสุมเกิดจากการที่ลมบกลมทะเลนี่แหละ แต่เกิด บริเวณที่กว้างกว่าและยาวเป็นพันกิโลเมตรนะคะ ส่วน ลมมรสุมลูกดูนะ ในฤดูหนาวอุณหภูมิทวีปจะเย็นกว่าอุณหภูมิของมหาสมุทรฤดูหนาวนะคะ ความกดอากาศตามบริเวณแผ่นดินจึงสูงกว่าความกดอากาศมหาสมุทรโดยเหตุนี้ค่ะ ลมต่ำๆพัดจากทวีปไปสู่มหาสมุทร ลมต่ำๆส่วนในฤดูร้อนค่ะ ใน ลมเย็นพัดนะคะ ฉะนั้นย้ำอีกทีใครลืมเรื่องความกดอากาศบ้างเรียนป.5 เหมือนกัน ความกดอากาศสูง H นะคะ แปลว่าอากาศอะไร อากาศเย็นค่ะ ถ้าความกด อากาศ ต่ำแสดงว่าอากาศยังไงคะ อากาศร้อน ฉะนั้นเวลาเราเห็นแผนที่แบบนี้ในข้อสอบ low pressure แปลว่าอากาศ ร้อน อากาศร้อนเบาบางลอยตัวสูงขึ้น H pressure แสดงว่าอากาศ เย็น อากาศเย็นเป็นก้อนหินเป็นน้ำแข็ง มีความหนาแน่นสูง มีความกดอากาศสูง อ้าว ความกดอากาศต่ำไม่ใช่ H นะคะ เป็น L ฉะนั้นความร้อน ความกด ต่ำ ความเย็น ความกด สูง โอเค ฤดูหนาว อุณหภูมิทวีปเย็นกว่ามหาสมุทร ความกดอากาศแผ่นดินจะสูง ฉะนั้นเพราะมันเย็นไง ส่วนอากาศร้อนค่ะ อุณหภูมิทวีปจะสูง อุณหภูมิของมหากว่ามหาสมุทรนะคะ ความกดตามบริเวณแผ่นดินจึงน้อยกว่า ความกดอากาศมหาสมุทร ฉะนั้นจำง่ายๆเลยที่ใดเย็น ที่นั่นมีความกดสูง ที่ใดร้อนย้ำนะ มีความ กดอากาศต่ำ ฉะนั้นลมจะพัดจากที่ต่ำไปหามหาสมุทรค่ะ เรียกว่าลมมรสุม แน่นอนอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นพัดมาแทนที่นะ การบ้านวันนี้ทุกคนต้องจำให้ได้ว่า อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นพัดมาแทนที่ และลมบกลมทะเล เกิดยังไง ลมบกเกิดเวลากลางคืน อากาศบนทะเลร้อน อากาศเย็นบนฝั่งพัดเข้าหา ทะเลเกิดเป็นลมบก ลมทะเลเกิดขึ้นตอนกลางวัน อากาศบนบกร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นจากทะเลพัดเข้ามาแทนที่ อย่าลืมส่งการบ้านพี่น้ำนะคะ เอาง่ายๆก่อนคลิปแรก สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ